อือฮึ เขาให้เวลาเยอะ <coughs> เหมือนกันนะ ลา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 ฮะ นี้มันไม่ใช่อันนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้ อ๋อ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เราก็ติดตั้งของเราไปเรียบร้อยแล้ว <coughs> ตลก ขำโอ้เดี๋ยวนะ <coughs> ไปแล้วมะไปแล้วดีกว่าไหม เวลาเราดื่มเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาที่แบบ ทานอาหารแห้งๆเนี่ยเยอะๆนะคะมันทำให้รู้สึกว่าเหมือนเรากระหายน้ำเหมือนกันนะทำให้เรารู้สึกแบบหิวน้ำอยู่ได้ตลอดเวลา อือ เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องไปนั่งตัดต่อนะตัดต่อคลิปอีก <coughs> ตอนนี้จริงๆคือจะเช้าแล้วนั่นเนี่ยบ้านเราอะ ไปแล้วค่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะเดี๋ยวต้องไป อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ นอนเดี๋ยวจะไป แวะเวียนไปบ้านเพื่อนๆก่อนนะคะ แวะเวียนไปหมุนเวียนเปลี่ยนไป <coughs> แสนกว่านี้ได้อะไร ไปละค่ะ ไปนอนดีกว่านะคะ ไปนอนกันดีกว่านะคะ เราไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน หลับฝันดีราตรี